วันนี้ปักหุ่นหมีจะพามาดูแบรนด์เจ้าตลาดครับ แน่นอนครับจำกันได้อยู่แล้ว Toyota Revo Z Edition นะครับเตี้ยหน้าหล่อตัวนี้นะ เป็นปี ยี่สิบ นะครับ ใครตามหารถใช้งานไม่น้อย รถปีใหม่ห้ามพลาดอันนี้เลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfectcar Channel นะครับ วันนี้เช่นเคยครับบักหุ่นหมีใจดีคนเดิมผู้ดำเนินรายการนะครับผมใครเข้ามาแล้ว เพิ่งเคยดูคลิปของเราเป็นครั้งแรกนะครับ ช่องของเราเป็นครั้งแรกดูก่อนนะ ถ้าชอบเป็นประโยชน์กดกระดิ่งกด subscribe กันไว้ได้ อยากได้อะไรอยากให้ทำแบบไหน คอมเมนต์บอกกันได้ครับ นั่งอ่านดูคอมเมนต์กันอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ปักหุ่นหมีจะพามาดูแบรนด์เจ้าตลาดครับ แน่นอนครับจำกันได้อยู่แล้ว Toyota Revo Z Edition นะครับเตี้ยหน้าหล่อตัวนี้นะ เป็นปี ยี่สิบ นะครับ ใครตามหารถใช้งานไม่น้อย รถปีใหม่ห้ามพลาดอันนี้เลยนะครับ ป้ายแดงขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นะครับ รถปี ยี่สิบ ของผมตอนนี้ ณ ตอนนี้นะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาหกสี่ ขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ห้าสองเจ็ด ใครตัดสดเอาราคานี้ไปผมเวฟแวดให้ ถ้ารถคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ เปิดโคด้านล่างนี้เลยนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พัน ครับ กระเทาะแรกราคาประหยัดจากป้ายแดงไปแสนกว่าบาทแล้ว กระเทาะที่สองครับ เอาโปรช่วยผ่อนไหมครับ ตอนนี้ให้ผ่อนเดือนละเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อย บาทถึงมีนาหกห้าเลยครับ ย้ำนะ สี่พันสี่ร้อย บาทให้ถึงมีนาหกห้า Perfectcar ช่วยจ่ายค่างวดให้นะครับหมดจากมีนาหกห้าคุณผ่อนเดือนละ เก้าพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ จริงๆมันอยู่ เก้าพันสี่ร้อย แหละ แต่ Perfect ช่วยให้เดือนละ ห้าพัน นะครับ มาดูกันบอกเลย เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์ให้ดูอีก ของแถมเราเป็นตัวเงินกันคุ้มๆครับ มาดูตัวรถก่อน ชอบรถซื้อรถต้องดูรถ ดูรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปดูความคุ้มค่าที่ของ Perfectcar กันครับ มาดูกันได้เลยครับ มาอันนี้ก็อย่างที่เห็นครับ บนท้องถนนหน้าตาคลับคล้ายคลับคลากันอยู่แล้วครับ ตามที่อ่าพรีเซนเตอร์ของเขาพี่ซันนี่เนาะรีวิวกันเอาไว้นะ อันนี้ก็หน้าตาสวยๆ จริงๆ หน้านี้มันอยู่ใน Rocco ตอนมันเปิดตัวมาแรกๆ แต่ว่าตอนตัวเตี้ยเนี่ยไม่มีแต่ใน Z Edition เนี่ยเอามาใส่ให้แล้ว ไฟหน้าไฮโดรเจนปกติครับ หลอดไฟหน้าทั้งโคมทั้งหลอดไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ขาวๆ สวยๆ มาสีรถเป็นสีเทาเมทัลลิกครับ ที่มีทุกแบรนด์ ทุกแบรนด์ต้องมีสีนี้แน่นอน กล้าพูดได้เต็มปากเลย ตัว J เป็นล้อกระทะครับ ตัว J พัทมีฝาครอบมา ใครอยากแต่ง อยากได้แม็กอะไร ถ้าไม่อยากใช้โปรที่เราให้ไปนะ จะมาแต่งเป็นล้อแม็กได้ครับ จัดให้ได้นะครับ มากระจกอันนี้มีแซมความหรูมาเป็นโครเมียม แล้วมีไฟเลี้ยวเข้ากระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ อ่า ผ่อนเดือนละ เก้าพัน เอง อันนี้คิดจากราคาไม่ใช้เงินออกรถนะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช้เงินออกรถ เอาโปรไปเลยผ่อนเดือนละ สี่พันสี่ร้อย ถึงมีนา หกห้า ได้นะครับ ใครไม่อยากได้เป็นโปรมีกำลังอยู่แล้ว จัดโปรส่วนลดไปเลย ปะดูซอกดูหลืบกันหน่อย ดูตัวกันเลย ดูตัวน็อตของแก้มฝากระโปรงนะครับ อ่า เรามีสื่อออนไลน์กันแล้ว เราใช้มันครับ ลดการเสียเวลาคุณผู้ชมไปเลย Smart Cab ครับ Cab Open ได้ กว้างๆครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ รถปี สองพันยี่สิบ ประหยัดไปจากป้ายแดงประมาณแสนกว่าบาทนะครับ สนใจมาดูกันได้นะ บางนาราซาน แปดสิบเจ็ด ติด บี ที เอส แบริ่ง นะครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พัน เบอร์โทรตรงนี้ขอรูปขอไลน์ขอ location กันได้นะครับ แคตตาล็อกออนไลน์มีนะครับผม มาวนดูรอบคันกันหน่อยให้เห็นตัว body กันก่อน ก่อนจะมาดูรถดูกันก่อนเลยพี่ body สวยๆ บุบมีไหมตำหนิมีไหม ขอมอง สี่สิบห้า องศาหน่อย ไม่มีนะ ไม่มีกันชนไม่มี เพราะมันเป็นเกียร์รุ่น J ไม่มีมา ไม่ให้ตัว E ครับ ด้านหลังครับ น็อตตะเข็บต่างๆ เดิมๆครับ สวยๆ liner มีให้นะครับ ตัวแม็ก liner มีให้ ปะ ปิด ย้ำอีกทีหนึ่งรถปี ยี่สิบ ผ่อนประมาณ เก้าพันสี่ร้อย ไม่ใช้เงินออกรถ ใครใช้เงินออกรถจะถูกกว่านั้นครับ วางสัก สองหมื่น สามหมื่น ก็ได้ ค่างวดก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะ เรื่องไฟแนนซ์นะครับ เกษตรกร ผู้รับเหมา ขับวินมอไซค์ขับแก๊ปโรบินฮูดอ่า เรียกว่าไรเดอร์ต่างๆ ลองมาคุยนะครับ เราเป็นเกรดเต็นที่ทั้งทีแฟร์เอดีเลอร์ซูเปอร์พรีเฟอร์เราจัดให้ได้นะครับสำหรับทุกอาชีพเลย ไปดูภายในกันหน่อย ภายในก็เป็น standard ครับ เป็นสเปคปกตินะครับผม ก็ภายในคุมโทนด้วยสีดำ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ manual อ่า จุดขายคันนี้เลยคือความใหม่ ความสด สดครับ ใหม่ครับ ออกรถง่ายครับ ค่างวดถูกด้วย ค่าใช้จ่ายแฝงไม่เม ของแถมเดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย ใครชอบรีวิวรถแนวนี้ อยากได้แบบนี้ ชอบสไตล์อย่างนี้ กดกระดิ่งกด subscribe กันไว้ได้นะคุณผู้ชมนะ อ่า มีคนมาซื้อเดี๋ยวผมมีค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ กดกระดิ่งเอาไว้ปะดูซอกกันก่อน ซอกหน้าซอกท้าย นี่ครับ แก้มน็อตแก้มหน้า อันนี้น็อตตัวกันเลยประตู อันนี้นี่น็อตตัวกันเลย คือทุกวันนี้ รถอ่ะมันมีประกันประกันซ่อมห้างใช่ไหม เขาไม่เคาะพี่เขาเปลี่ยน เราก็ต้องมาดูตรงนี้เอา บางที่เขาเปลี่ยนแผงประตูไปเลยนะ ก็ต้องดูกันดีๆด้วย มาดูด้านในกันหน่อยครับ กุญแจดอกขายตัดหมอกมีให้ โอเค standard ทั่วไปตัววิทยุบลูทูธได้นะครับ วิทยุคันนี้บลูทูธได้ รับสายวางสาย กดรับสายวางสายตรงนี้ได้ โอเค ก็ทั่วไปไฟสถานะโชว์แอร์แบ็กทำงานปกตินะครับ เบาะผ้าสวยๆ ปีกไม่ลมนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed ครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นหก speed เรียบร้อยแล้วนะ ก็ภายในผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รู้จะหักอะไรเลยจริงๆ ก็สักหลาดอะไรไม่มีคราบบุหรี่ไม่มีรอยเหลือง ตัวคอนโซลไม่มีรอยคราบกาวสองหน้าไม่มีรอยคราบน้ำหอมก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ เลขไมล์แท้ๆอ่ะ เลขไมล์ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตร ไมล์แท้ไม่กลับกอ เจอกลับกอผมซื้อคืนเต็มราคา พร้อมปิดยอดไฟแนนซ์ให้ด้วยครับ ไปะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันหน่อยครับ เช่นเคยครับ พูดทุกคลิปครับ ซื้อรถต้องดูหัวใจหลักกันครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดโปงกันหน่อย มา เปิดโปงกัน อ่ะผมลืมแจ้งไปตอนต้นคลิป รถคันนี้ นอกจากจะมี warranty ของ Perfect Car นะครับ warranty ของ Toyota Motor Thailand ยังเหลือนะครับ เข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศนะครับ เขา warranty ให้อยู่ที่ สาม ปีหรือว่าแสนโลนะครับผมอันนี้ก็เหลืออีก สอง ปีหรือว่า ห้าหมื่น โลนะครับ มีปัญหาอะไรขับเข้า ที เอ็ม ที เลย Toyota เรียกว่า dealer ของ Toyota นะครับผม <laughs> ไม่ต้องไปขับเข้า Toyota Motor นะ ขับเข้า dealer ทั่วสาเรียกว่าทุกสาขาที่มีอยู่เนี่ย คุณขับเข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วก็เรามาดูรถคันนี้กันหน่อยดีกว่า ใครที่ตามหากันอยู่รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ผ่อนเดือนละ เก้าพัน มีโปรช่วยผ่อนให้ให้ผ่อนเดือนละ สี่พัน ถึงมีนา Perfect Car จ่ายให้ ฝากระโปรงเดิม เดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะ แผ่นสักหลาดอยู่ครบๆ สวยๆ แผ่นสักหลาดกันความร้อนน็อตไฟหน้าเหลี่ยมกลมครบไม่ได้เลย เหลี่ยมจัดเลย นี่ครับ สวยๆ คานหน้าสีไม่ได้ไล่รูกลมคมกิ๊บๆเลยครับน็อตคานหน้าน็อตหม้อน้ำ marker คิว ซี ยังอยู่น็อตตัวน้ำยาหม้อน้ำยังอยู่นะครับ อันนี้น้ำมัน power ก็ไม่ต่ำกว่ามิลไม่สูงกว่าแม็กนะครับผมคานสวยๆครับแผ่นเพจเดิมๆไม่มีขยับครับ ตัวเครื่องมันรับประกันด้วยความใหม่ของมันอยู่แล้วคุณพี่ แล้วก็มันมีในเรื่องของ warranty ของ Toyota Motor แล้วก็ warranty ของ Perfect Car เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องตัวรถสบายใจได้เลยครับ ใครดูรถไม่เป็นลองมาดูที่ Perfect Car ได้นะครับ ยินดียินดีดูให้ ทุกอาชีพนะต่างจังหวัดนะครับ มีเซ็นออนไลน์ มีส่งทั่วประเทศให้นะครับผมอันนี้ เรียกว่าเป็นจุดขายหลักของเราเลยแหละ ตอนนี้รถไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่สกลขอนแก่นสงขลา มีหมดเลยครับคุณพี่ อยู่จังหวัดไหนกันบ้าง คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ สรุปกันอีกทีหนึ่งครับ Toyota Revo Z Z Edition เป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ ป้ายแดงขายอยู่ หกแสนห้าหมื่น ของผมขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่น ใครอยากตัดสดเอาราคานี้ไป เดี๋ยวไม่คิดแวตให้ ส่วนใครอยากเล่นเป็นโปรช่วยผ่อนนะครับ ให้ผ่อนเดือนละ สี่พันสี่ร้อย ถึงมีนาคม โดย สี่พันสี่ร้อย อันนี้ลูกค้าจ่ายแค่ สี่พันสี่ร้อย อีกที่เหลือ จริงๆอ่ะค่างวดผ่อนอยู่ เก้าพันสี่ร้อย แต่ Perfectcar จ่ายให้ครับ จ่ายให้เลยในเศรษฐกิจอย่างนี้นะเราช่วยๆกันครับและพิเศษที่ผมบอกท้ายคลิปของแถมมาดูกันอีกขัดสีขัดให้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ไส้กรองเปลี่ยนให้รับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้ครับฟรีทางค่าแรงและค่าอะไหล่ไว้การ์ดเดอะบิลสมาร์ทมีให้ครับแบตหมดน้ำมันหมดยางแตกรถเสียหรือว่าจะเช็คเรียกว่าเช็คสภาพตัวรถก่อนเดินทางไกลอันนี้ฟรีนะครับ Perfectcar เราซื้อความคุ้มครองให้กับคุณผู้ชมเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งครับที่ Perfectcar ณที่แห่งนี้นี่ที่บางนาลาซานแปดเจ็ดนี่ค่าใช้จ่ายแฝงบอกเลยว่าไม่มีนะครับไม่มีค่าดำเนินการไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์ไม่มีค่าโอนรถหลายๆที่ตอนนี้ผมเห็นก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเราคุยกันเรื่องราคาตัวรถอย่างเดียวอันนี้เป็นหนึ่งดีลพิเศษที่เราให้ลูกค้าของเราทุกท่านกันเลยนะครับถ้าใครชอบแนวนี้สไตล์นี้นะครับแบบไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงคุยกันด้วยเรื่องราคาตัวรถอย่างเดียวเบอร์โทรตรงนี้ครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พันนะครับขึ้นไลน์นะคุณผู้ชมนะทักมาขอรูปขอ location สอบถามปรึกษาเคสไฟแนนซ์ส่งเอกสารไฟแนนซ์ให้ดูกันก่อนได้นะครับทางทีมงานของเรายินดีนะครับถ้าเกิดใครจะมาดูรถนะครับ Perfectcar ลาซานแปดเจ็ดบอกมาหาปักหุ่นหมีใจดีคนเดิมได้เลยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ